คนที่กิน low carb มากๆเนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะไปกิน fat เพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกคุณภาพของ fat อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นไลฟ์ก็คือว่าเราไปกินพวกไขมันอิ่มตัวเยอะเกินไป มันจะเพิ่มความเสี่ยงต่อในเรื่องของโรคหัวใจจากการกินไขมันสูงนะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่กินแป้งในความหมายเนี่ยมันก็คือ low carb หรือ very low carb จนเป็นแบบ ketogenic diet เท่าไหร่ถึงจะเรียกว่า low carb ถ้าเกิดว่าเรากินแป้งน้อยกว่าวันละ ห้าสิบ กรัม อันนี้ก็จะถือว่าเข้าสู่แบบ very low carb แต่ถ้าเกิดว่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ หรือน้อยกว่าประมาณสัก หนึ่งในสี่ ของปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายได้รับทั้งหมดเนี่ยนะ ถือว่าเป็น low carb เพราะฉะนั้นคำว่า low carb เนี่ยมันจะเป็นคำกว้างๆอ่า low carb ก็คือประมาณน้อยกว่า หนึ่งในสี่ ของพลังงานนะ พลังงานเราจะได้รับจาก สาม แหล่งนะ หนึ่ง ก็คือแป้งแน่นอน สอง ก็คือโปรตีน สาม ก็คือไขมัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินพวกนี้เราก็จะรับแคลนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่า very low carb ก็คือลักษณะกินแบบ ketone diet นะ การกินแป้งก็คือจะน้อยมากๆ คือคือแทบจะไม่กินเลยนะ ถ้าเราแบ่งใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานเนี่ยนะ โปรตีนเนี่ยร่างกายเนี่ยจะได้รับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรากินคาร์โบไฮเดรตสัก ยี่สิบห้า ไขมันก็จะเหลืออยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม โปรตีนเราจะ fix เราจะไม่ขยับส่วนโปรตีนหรอก ยกตัวอย่างนะ กินคีโต อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ไขมันตรงนี้มันก็จะเพิ่มขนาดขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พวกเราพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมว่า ยิ่งเรากิน carb น้อยเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะยิ่งทำให้เปอร์เซ็นต์ไขมันมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่กิน ketogenic diet แล้วไม่หาข้อมูลความรู้นี่อันตราย ถ้าเราเลือกชนิดของไขมันผิด ก็คือไปกินพวกไขมันไม่ดีหรือไขมันอิ่มตัวเยอะเกินไป มันจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยง โดยเฉพาะในคนที่แบบมีภาวะคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้วเนี่ย การกินไขมันสัตว์ซึ่งเป็นไขมันอิ่มตัวในปริมาณที่มาก มันไม่ได้ส่งผลดีนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าการกินคีโตไม่ดีคนละเรื่องนะ เอ่อ โดยหลักการแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถกิน ketogenic diet แล้วมันมีข้อดีของการกินคีโตเยอะมากเลย อ่ะทีนี้ก็เลยแนะนำว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ carb ไม่เกินนี้กำลังดีนะใช้ชีวิตได้ง่าย เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเราเลือกกินไขมันอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ ทีนี้ถ้าเรากิน low carb ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบ สิบห้า หรือถ้าเป็นไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น ketogenic diet ไปละ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้น อ่ะข้อแรกน้ำหนักตัวจะลดลง แต่ว่าน้ำหนักตัวมันจะลงเร็วมากช่วงแรกจากอะไร จากการที่มันไป กวาดเอาไกลโคเจนมาสะสมอยู่ในตับกับกล้ามเนื้อของเรานะ พวกนี้มันจะสลายออกมา จริงๆมันก็คือน้ำตาลที่เก็บสะสมอยู่ในร่างกายนั่นแหละนะคะ แต่ทุกครั้งที่ไกลโคเจนมันสลาย มันจะทำให้ดึงน้ำทิ้งไปด้วยนะคะ พอมันดึงน้ำออกน้ำหนักก็ลด อันที่สองโดยเฉพาะน้องๆนะสามสิบฉันอยากจะลดน้ำหนักมากเลยฉันก็เลยแบบไม่กิน carb เลยจนกลายเป็นแบบกินเป็น ketogenic diet ก็ปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ก็คืออาจจะเกิดเป็น keto flu ขึ้นมาได้ถ้าเกิดว่าไม่กิน carb เลย ซึ่ง keto flu เนี่ยก็คือมันจะมีลักษณะอาการเหมือนจะเป็นไข้ปวดหัว แล้วก็มีอาการแบบปวดท้องคลื่นไส้บางคนอ้วกเกิดจากการที่ร่างกายของเรามันมี ketone body เกิดขึ้นจากการที่เราไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาล เพราะฉะนั้นร่างกายมันก็เลยจะต้องสลายไขมันเป็นแหล่งให้พลังงาน ซึ่งเวลาที่ fatty acid เกิดภาวะเขาเรียกว่า ketosis ก็เกิดจาก ketone body ตัวนี้มันให้พลังงานนะ แต่เวลามันมีเยอะมันก็จะทำให้เราจะรู้สึกไม่สบายนะคะบางทีเหมือนจะมีไข้ตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะอ่อนเพลียไม่มีแรงปวดหัวอย่างที่บอกไป แต่อาการพวกนี้จะอยู่ชั่วคราวเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการแบบนี้เกิดขึ้นก็ให้รู้ไว้ว่าเธอแบบตัด carb ออกไปเยอะมาก หรือคิดว่าไม่ไหวเราก็กิน good carb เพิ่มเข้าไป พวกนี้มันก็จะดีขึ้นนะคะ อันที่สามก็อาจจะเกิดในลักษณะ brain fog หัวมันก็จะตื้อๆคิดอะไรไม่ออก อาจจะมีลักษณะของอาการนอนไม่หลับนะแล้วก็รู้สึกแบบคิดงานไม่ออกนะคะอ่ะต่อมาข้อที่สี่ลำไส้ผิดปกติไปท้องอืดท้องผูกจากการขาดไฟเบอร์นะแก้โดยอะไรก็คือกินพวกผักผลไม้ที่ไม่หวานนะคะ ดื่มน้ำให้มากๆ พวกนี้ก็แก้ได้ แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าอย่าให้ร่างกายขาดน้ำเพิ่มเกลือแร่ให้กับร่างกายด้วย ข้อห้าตัวคีโตนเนี่ยมันจะทำให้เกิดกลิ่นเฉพาะเกิดขึ้น ส่วนใหญ่แล้วมักจะรู้สึกได้จากลมหายใจนะคะ ออกมาทางเหงื่อ ออกมาทางปาก หรือบางคนฉี่ออกมาก็ได้กลิ่นเขาเรียกว่าอะซิโตน และปัญหามันจะแย่มากๆ ถ้าสมมติว่าคนคนนั้นไม่ค่อยกินน้ำ มันจะทำให้เกิดภาวะ dehydrate หรือการขาดน้ำ เมื่อไหร่ที่ร่างกายเกิดการขาดน้ำเนี่ยก็คือมันจะน้ำลายแห้งเธอ อ่ะข้อที่หก ภาวะน้ำตาลต่ำได้ ในกรณีที่หมายถึงว่าอาจจะมีอาการแบบไม่ค่อยมีแรงเวียนหัวได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ อาการพวกนี้มันก็จะไม่ได้น่ากลัวนะ ก็แก้ได้ก็โดยการอาจจะกินพวก good carb เพิ่มเข้าไปนะต่อมาข้อเจ็ดในเรื่องของว่าคนที่กิน low carb มากๆเนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะไปกิน fat เพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกคุณภาพของ fat อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นไลฟ์ก็คือว่าเราไปกินพวกไขมันอิ่มตัวเยอะเกินไป มันจะ เพิ่มความเสี่ยงต่อในเรื่องของโรคหัวใจจากการกินไขมันสูงนะ ไม่ได้แบบว่าทุกคนหรอกแปดเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ แน่นอนว่าก็จะหงุดหงิดแน่นอน เพราะว่ามันไม่ง่ายอะนะในการที่เราจะแบบกด carb ต่ำๆ มีการศึกษาด้วยนะว่าระหว่างการกิน low carb กับ low fat เขาพบว่าการกิน low carb เนี่ยนะจะทำให้ซีโรโทนินต่ำกว่ากิน low fat โดยในก็คือกิน carb มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นอาหาร low fat ในท้องตลาดอะไรที่แปะแปะ low fat ในวงเล็บคือน้ำตาลสูงนะจ้า ต่อมาข้อ เก้า ไม่กินแป้งเลยแล้วก็ไม่กินน้ำก็จะทำให้ขาดน้ำง่าย ประเด็นก็คือว่าสภาวะพวกแบบนี้นะมันก็จะไปกระตุ้นทำให้เกิดการตกตะกอนเป็นนิ่วได้นะจากภาวะการขาดน้ำหรือพวกเกาต์อ่ะข้อ สิบ จุดเริ่มต้นของการกินแบบ ketogenic diet นะเขาเอาไว้ใช้ร่วมรักษาโรคชัก โดยเฉพาะในเด็กเนี่ยมันดีขึ้นไม่ไม่เกิดบ่อยนะคะอ่ะสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับเรื่องของตับตับเนี่ยมีหน้าที่ในการผลิตเรื่องของไขมันใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเลือกชนิดของไขมันไม่ดี การกิน low carb หมายความว่ากินไขมันเยอะระวังเรื่องของการทำงานของตับนะคะอาจจะมีปัญหาได้ในกรณีที่เรากินไขมันไม่ดีนะเช่นไขมันอิ่มตัวนะคะพวกไขมันสัตว์เยอะพวกนี้มันก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของไขมันเกาะตับก็ได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เป็นทุกคนและถ้าเกิดว่าเราจะแปลผลในเรื่องของไขมันในเลือดมันก็เป็นเรื่องที่แบบเออละเอียดอ่อนเนาะคือมันจะต้องเจาะวัดค่าไขมันทุกๆตัวแล้วก็มาเทียบสัดส่วนกันนะคะถ้าเป็น total cholesterol กับ แอล ดี แอล cholesterol ถ้ามันเพิ่มนะก็ให้ไปเจาะเลือดเพื่อที่จะตรวจดูว่าไอ้ตัวที่เพิ่มอ่ะอย่าง แอล ดี แอล อย่างเงี้ยมันเป็น oxidized แอล ดี แอล ไหมและ particle size อาจจะตรวจเพิ่มแล้วก็ดูเรื่องของค่า oxidized แอล ดี แอล อันนี้ก็คือไปตรวจเพิ่มสองตัวนี้เลยจ้ะถ้าพบว่าแบบนี้นะให้เอาไตรกลีเซอไรด์หารด้วย เอช ดี แอล ก่อนถ้าค่ามันได้น้อยกว่าสองโดยทั่วไปก็มักจะประเมินว่าความเสี่ยงต่อโรคหัวใจอะต่ำคนที่มีผลเลือดแบบนี้มักจะ healthy เป็นคนที่แบบ lean แข็งแรง strong อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบผลเลือดเขาจะออกมาประมาณนี้โอเคไหมทั้งหมดสิบข้อนะรวมถึงไขข้อข้องใจเรื่องของไขมันจากการกิน low carb จนถึง ketogenic diet ด้วยโอเคนะจ๊ะพวกเราอามาไว้เดี๋ยววันจันทร์อังคารพฤหัสเรามาเจอกันบ๊ายบายค่ะ